สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ Talk with Pat ชวนคุยเรื่องเทรดพอดแคสต์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพัทนะคะ เพื่อนคุยเรื่องเทรดและเรื่องการเงินของคุณผู้ฟังคนเดิมเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาด้วยกันจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เดือนนี้ก็ธันวาคมแล้วเนาะ พัดเชื่อว่าในสายเทรดเดอร์เราต่างก็ต้องผ่านทุกสถานการณ์ที่คล้ายๆกันมานะคะ รวมถึงตัวพัดด้วย พัดว่าปีนี้สิ่งที่กระทบแล้วก็ทดสอบพัดเรื่อยมาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความอดทนค่ะ พัดว่าเป็นอันดับแรกๆสำหรับพัดเลยนะคะ ทดสอบพัดแทบจะตลอดเวลาและหลายครั้งก็ส่งผลต่ออารมณ์ในการเทรดของพัดอย่างมหาศาล บางช่วงพัดก็แอบมีเสียน้ำตาไปบ้างนะคะ ทำพอดแคสต์เรื่องเทรดก็ไม่ได้หมายความว่าพัดจะแข็งแกร่งหรือเข้มแข็งไปกว่าคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ พักวันสองวันลุกขึ้นปาดน้ำตาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ถ้าคุณผู้ฟังมีบางช่วงบางตอนที่รู้สึกเหมือนกัน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้เลยนะคะ ถือว่าพัดเป็นเพื่อนคนหนึ่งเนาะ คุณผู้ฟังคะจาก อี พี ที่แล้วที่เราคุยกันว่าหาเงินเนี่ยว่าเก่งแล้วใช่ไหมคะ แต่การรักษาเงินน่ะเก่งกว่า มี feedback กลับมาเยอะมากเลยค่ะว่าเออจริง หลายคนบอกว่าเจอมากับตัวเลย โดยเฉพาะเรื่องกับดักเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็ความมั่นใจที่เกินเบอร์ไป วันนี้พัดเลยอยากจะมาต่อประเด็นเรื่องของอารมณ์ให้ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ กับอาการป่วยทางการเงินยอดฮิตที่พัดเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนเคยเป็น และนั่นก็คือ อาการของ ใจใหญ่ตอนติดลบ ใจเท่ามดตอนกำไร ตอนพอร์ตแดงเถือกนะคะ ทองคำหรือเอาท์คอยที่เราซื้อเนี่ยมันดิ่งลงดิ่งลง เรามองจอแล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ถือได้ เรามันสาย ไอ วี ไม่ขายไม่ขาดทุน นะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นสายเอาท์คอยเนาะ ไม่ขายไม่ขาดทุนเว้ย ใจสู้ยิ่งกว่านักรบโรมันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้แต่พอราคาทองคำ Forex นะคะ ที่เราเข้าไปเนี่ย หรือเอาท์คอยเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย เผลอๆอาจจะขึ้นมาแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้โห ใจสั่นละรัวเลยค่ะ มือเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วค่ะ ลุ้นนั่งจ้องแต่หน้าจอนะคะ จนเหงื่อเนี่ยแบบแอบอาจจะแบบไหลมาแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็ในหัวเนี่ยจะมีแต่คำว่า ขายเลย เดี๋ยวเผื่อมันลงอีก กำขี้ดีกว่ากำตด สุดท้ายเป็นไงคะ ก็รีบชิ่งขายทำกำไรน้อยนิดนั้นออกมาอย่างรวดเร็ว พอขายปุ๊บนะคะ อีกวันสองวัน มันวิ่งต่อไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้แต่มองตาปิบๆ จริงไหมคะ ไออาการนี้ล่ะค่ะ คือหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้พอร์ตของเราไม่โตไปไหนสักที วันนี้เราจะมาผ่าตัดอาการนี้กันค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วจะรักษาให้หายได้ยังไง เรามาวิเคราะห์อาการกันเป็นสองส่วนดีกว่านะคะ ส่วนแรกเนี่ยทำไมเราถึงใจใหญ่ตอนติดลบ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าเรามีความกล้าหาญอะไรหรอกนะคะ แต่มันคือการทำงานของสมองล้วนๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ อีโก้ ค่ะ การกดปุ่มขายตอนที่เราเนี่ย ตอนที่ราคามันติดลบเนี่ย มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้แบบเป็นทางการค่ะ มันคือการตะโกนบอกตัวเองว่า ฉันคิดผิด ซึ่งอีโก้ของเรามันไม่ชอบค่ะ มันเจ็บปวด แต่การถือต่อไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองว่า เฮ้ย เกมยังไม่จบนะ ฉันยังไม่แพ้ เราเลยเลือกที่จะเจ็บปวดกับการเห็นตัวเลขติดลบไปเรื่อยๆ ดีกว่าเจ็บจี๊ดครั้งเดียวตอนยอมรับความพ่ายแพ้ อย่างที่สองนะคะ ก็คือความหวังลมๆ แล้งๆ เราจะเริ่มหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองค่ะ วิเดี๋ยวมันกลับมาที่ทุนน่า พื้นฐานมันดีนะ เนี่ย มันเริ่มยกไฮยกโลแล้ว เดี๋ยวข่าวดีมาก็พุ่งแล้วแหละ เราเปลี่ยนจากนักลงทุนที่ใช้เหตุผล กลายเป็นนักฝันที่ใช้ความหวังนำทางแทน ซึ่งอันตรายมากๆค่ะ นึกภาพง่ายๆนะคะ การถือทองคำหรือหุ้นหรือเหรียญเอาคอยที่ขาดทุนหนักๆ โดยไม่มีเหตุผลรองรับ มันก็เหมือนเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อะค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าอยู่ไปก็มีแต่เจ็บ แต่ก็ยังแอบหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาเป็นคนดีเหมือนวันแรกที่คบกัน ซึ่งส่วนใหญ่มันไม่เกิดขึ้นจริง ใช่ไหมคะ มาถึงส่วนที่สองค่ะ แล้วทำไม ใจเท่ามดตอนกำไร อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมองอีกเหมือนกันค่ะ คือสมองของมนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เกลียดความสูญเสียมากกว่ารักในผลกำไร หรือเรียกว่า loss aversion ค่ะ สมมุติแบบนี้นะคะ ความเจ็บปวดจากการเสียเงิน หนึ่งพัน บาท มันรุนแรงกว่าความสุขที่เราได้เงิน หนึ่งพัน บาทหลายเท่านัก ดังนั้นพอเราเห็นกำไรอยู่ตรงหน้า สมองมันจะส่งสัญญาณเตือนภัยทันทีเลยค่ะว่าเฮ้ย รีบคว้าไว้ เดี๋ยวไอ้กำไรที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันจะหายไปนะ จากบวกจะกลายเป็นลบนะ เจ็บปวดนะเว้ย ความกลัวที่จะสูญเสียกำไรก้อนนั้นไป มันรุนแรงกว่าความอยากได้กำไรเพิ่ม เราเลยรีบขายหมูออกไปก่อน เพื่อแลกกับความรู้สึกปลอดภัยและความรู้สึกดีเล็กๆว่าวันนี้ฉันชนะ แล้วผลลัพธ์ของอาการนี้มันคืออะไร มันคือการสร้างสวนดอกไม้ซอมบี้ขึ้นมาในพอร์ตของเราค่ะ คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะคะ พอร์ตการลงทุนของเราก็เหมือนสวนดอกไม้ ไอ้หุ้นดีๆมีกำไรที่เหมือนเปรียบเสมือนกับว่าหุ้นตัวนั้นนะคะ เป็นดอกไม้สวยๆเนี่ย พอมันเริ่มบานใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มทำกำไรเนี่ย เราก็เริ่มตัดมันออกมาเชยชมซะแล้ว ไม่ปล่อยให้มันโตเต็มที่ ส่วนไอ้หุ้นเน่าๆที่พื้นฐานเปลี่ยน หรือเราเข้าผิดจังหวะ ที่เหมือนกับเป็นพวกวัชพืชเนี่ยค่ะ เรากลับไม่ยอมถอนมันทิ้ง แถมยังรดน้ำพรวนดินถัวเฉลี่ยกำไรไปให้มันอีกต่างหากนะคะ หวังว่าสักวันมันจะกลายเป็นดอกไม้สวยๆกับเขาบ้าง สุดท้ายสวนของเราก็จะเต็มไปด้วยวัชพืชที่คอยดูดสารอาหารหรือเงินทุนของเราจนเหี่ยวเฉาเต็มไปหมดค่ะ สวนดอกไม้สวยๆก็มีแค่ไม่กี่ดอกที่ถูกตัดไปแล้ว และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมพอร์ตไม่โตสักที เพราะเรา
Let the losers run and cut the winners short.
เราปล่อยให้ตัวที่ขาดทุนวิ่งไปเรื่อยๆ แต่รีบตัดตัวที่กำไรทิ้ง มันกลับตาลปัตรกับหลักการที่ถูกต้องโดยสิ้นเชิง ข่าวดีคือ อาการนี้มันมียาถอนพิษค่ะ มันคือการสร้างวินัยและวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อสู้กับอารมณ์ของเราเอง มาค่ะ ยาขนานที่หนึ่งก็คือการวางแผนการเทรดก่อนเข้าสนามรบเสมอ นี่คือยาที่สำคัญที่สุดค่ะ ห้ามเข้าไปซื้อหุ้นหรือเหรียญเพราะความรู้สึกว่ามันจะขึ้นเด็ดขาด ก่อนกดซื้อต้องตอบคำถามสามข้อนี้ให้ได้ก่อน หนึ่ง จุดเข้าหรือ entry point เราจะซื้อราคาเท่าไหร่ เพราะอะไร สอง จุดขายตัดขาดทุนหรือ stop loss ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิด เราจะยอมแพ้ที่ราคาเท่าไหร่ จุดนี้สำคัญมากนะคะ มันคือเบรกฉุกเฉินที่จะช่วยชีวิตเราจากการขาดทุนหนักค่ะ และข้อที่สาม จุดขายทำกำไรหรือ take profit เป้าหมายทำกำไรของเราอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะตั้งเป้าเป็นโซนราคาหรือใช้การทยอยขายเมื่อถึงเป้าก็ได้นะคะ เมื่อเรามีแผนชัดเจน อารมณ์จะเข้ามาแทรกแซงเราได้ยากขึ้นค่ะ เพราะเราไม่ได้เทรดตามความรู้สึก แต่เราเทรดตามระบบที่เราวางไว้ มาถึงยาขนานที่สองค่ะ ใช้กฎทบทวนตัวเองก่อนขายหมู เมื่อไรก็ตามนะคะ ที่รู้สึกคันมืออยากขายหุ้นที่กำลังกำไร ให้หยุดคิดสักนิดนึงค่ะ แล้วถามตัวเองว่าเหตุผลดีๆที่เราซื้อหุ้นตัวนี้มาตอนแรกเนี่ย มันยังอยู่ครบไหม ถ้าพื้นฐานบริษัทยังดี เทรนด์อุตสาหกรรมยังใช่ กราฟยังเป็นขาขึ้น แล้วเราจะรีบขายมันไปทำไม การหยุดคิดสักนิดจะช่วยให้เราไม่ตัดสินใจด้วยความกลัวค่ะ ยาขนานที่สามนะคะ จัดการสวนของคุณเป็นประจำ กำหนดวันทำความสะอาดพอร์ตของคุณ อาจจะเดือนละครั้ง หรือไตรมาสละครั้งก็ได้ มานั่งไล่ดูหุ้นที่เป็นวัชพืชที่แดงๆในพอร์ต แล้วถามตัวเองด้วยใจที่เป็นกลางว่า ถ้าวันนี้ฉันมีเงินสดอยู่ในมือ ฉันจะยังซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคานี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ก็ถึงเวลาที่จะต้องยอมรับความจริง ถอนวัชพืชต้นนั้นทิ้งไปซะ แล้วเอาเงินที่ได้คืนมาไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ใหม่ที่มีอนาคตมากกว่าดีกว่าค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับพัด Take Away เป็นยังไงกันบ้างคะกับอาการใจใหญ่ตอนติดลบ ใจเท่ามดตอนกำไร ยอมรับมาซะดีๆนะคะว่าเคยเป็นกันใช่ไหม พัดยอมรับค่ะว่าเป็นแล้วก็เป็นบ่อยมากๆ แต่เดี๋ยวนี้ปรับปรุงใจให้ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ หัวใจสำคัญของการรักษาอาการนี้ ไม่ใช่การพยายามเป็นคนไร้หัวใจนะคะ แต่คือการมีวินัยให้เหนืออารมณ์ค่ะ อย่างที่เคยพูดไปในหลายๆ อี พี เนาะว่าเราต้องเข้าใจว่าความกลัวและความหวังก็เป็นส่วนหนึ่งของ ความเป็นมนุษย์นะคะ แต่เราจะปล่อยให้มันมาชี้นำการตัดสินใจในการลงทุนของเราไม่ได้ อาวุธที่ดีที่สุดที่จะสู้กับอารมณ์ก็คือแผนการที่เราคิดมาอย่างดีตั้งแต่ตอนที่สติยังครบถ้วนสมบูรณ์ แผนการเทรดนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นสมอเรือคอยยึดเราไว้ไม่ให้ลอยไปตามกระแสอารมณ์ที่ผันผวนของตลาด คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ เป้าหมายสูงสุดของการลงทุนไม่ใช่การถูกทุกครั้ง ไม่มีใครทำได้หรอกค่ะ แต่เป้าหมายคือเวลาที่ถูกต้องได้กำไรคำใหญ่ๆ และเวลาที่ผิดต้องขาดทุนคำเล็กๆ ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้นะคะ เราต้องกล้าที่จะตัดขาดทุนและอดทนรวยกับหุ้นดีๆให้เป็นค่ะ ฝากไว้ให้เป็นเกราะป้องกันใจกันนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้พัดขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตาม Talk with Pat มาจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเส้นทางการเทรดของคุณผู้ฟังจะเป็นยังไง ให้เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ หมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ พัดเชื่อว่าสิ่งที่เราฝันหรือเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้จะสำเร็จเกินคาดในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ